คลิปนี้จะเป็นแรนดอมสำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ สิ่งที่เขาอยากรู้จากคุณ แต่ไม่อยากถาม อ่ะ เป็นยังไงบ้าง มาดูความรู้สึกของเขานะคะ ที่มีให้กับเราก่อน เนาะ ที่มีให้กับคุณก่อนนะคะ นะคะ เป็นยังไงบ้าง คุณเหมือนเป็นพลังงานดีๆนะคะ สำหรับเขานะคะ เป็นแบตเตอรี่ charger นะคะ เป็นอะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่าแบบเหมือนได้รับกำลังใจดีๆจากคุณนะคะ แล้วตอนนี้เวลาดูเหมือนคุณจะเข้มแข็งขึ้นด้วยเนาะ คุณอาจจะแบบว่ามั่นใจในตัวเองมากขึ้นในการขับเคลื่อนชีวิต มีแรง มีกำลัง และเขาอะก็ได้รับพลังงานดีๆเหล่านั้นนะคะ จากคุณ อีกกรณีหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ห่างเหินกันไปแล้ว เขารู้สึกว่าตอนนี้คุณดูใจแข็งมากขึ้น จนเขาไม่แน่ใจว่าเขาจะเข้าไปหาคุณดีไหม มันมีคำว่าเกรงๆอยู่นะคะ หรือไม่งั้นก็คือเขาต้องแบบ ต้องแบบสร้างความแข็งแกร่งทางใจมากๆเลยอะ กว่าที่เขาจะกล้าเข้าหาคุณนะคะ อันนี้เคสที่ห่างกัน แต่ตอนนี้เขาก็น่าจะมีเรื่องของคุณอะเต็มหัวไปหมดเลยนะ บางคนก็สับสนเหมือนกันนะ ถ้าเคสที่ห่างกัน จะทำยังไงดี จะติดต่อมาดีไหม จะคุยกับเขาดีไหม จะเข้าหาเขาดีไหม เขาจะ เขาจะไล่ฉันไหมนู่นนี่นั่นๆนะคะ ตีกับตัวเองสับสนกับตัวเอง หรือไม่งั้นนะคะ ก็อยู่ในความสัมพันธ์นี้แหละ แต่คุณน่ะมีผลต่อความรู้สึกเขามากเลยนะ เออ บางทีก็ทำให้เขาเสียสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองเหมือนกัน บางทีแบบ จนบางทีเขาก็รู้สึกแบบ ไม่ถูกใจตัวเองเลยอะ ที่ต้องมาหวั่นไหว หรือเสียความเป็นตัวของตัวเองก็เพราะคุณนะคะ ช่วงนี้คุณดูแข็งแรงขึ้นบางคนก็แบบหันมาฟิตหุ่นหันมาออกกำลังกายนะคะ แล้วแบบ คุณอาจจะทำในสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วเขารู้สึกแบบว้าวนะคะด้วยคุณดูรักตัวเองมากๆเลยตอนนี้ในสายตาเขา นะคะจนบางทีก็เหมือนเป็นแรงบันดาลใจดีๆให้เขาเหมือนกันนะนะคะอีกในหนึ่งก็อย่างที่บอกคุณเป็นความเข้มแข็งนะคะเป็นพลังงานดีๆนะคะให้กับเขาเนาะเคสที่ห่างแน่นอนก็บอกไปแล้วว่าเหมือนเขาต้องอาศัยความกล้าความเชื่อมั่นความแข็งแกร่งทางใจอะไรบางอย่างในการที่เผชิญหน้ากับคุณเพราะคุณดู ค่อนข้างสตรองมากตอนนี้ลุกขึ้นมาแบบ จัดการชีวิตหรือแบบแต่ก่อนคุณอาจจะอยู่ในโหมดที่ตามเขาอาจจะดูเหมือนเปราะบางอ่อนไหวง่ายทางอารมณ์เมื่อเกี่ยวกับเรื่องของเขาอะค่ะแต่ตอนนี้คุณอาจจะดูมีจุดยืนมากขึ้นอะ จนเขารู้สึกว่าถ้าเขาจะเข้ามาเขาต้องเข้ามาแบบ ไม่ใช่ห้าบาทสิบบาทต้องเข้ามาแบบคนที่แบบว่า มั่นใจในตัวเองเนี่ยค่ะพร้อมจะเผชิญหน้ากับคุณ ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่าเขาเคย มีความสัมพันธ์มาก่อนนะ เขาอาจจะเคยเจอความสัมพันธ์ที่มันมีเรื่องแบบไม่ซื่อสัตย์ต่อกันเนาะนะคะเออ บางทีจนบางทีเขาก็กลัวเหมือนกันนะว่าคุณเองอ่ะ จะไม่ซื่อสัตย์กับเขาเพียงคนเดียวคุณอาจจะแบบ ไปรู้สึกดีกับใครเหมือนที่คุณรู้สึกดีกับเขานะคะ แต่อีกในหนึ่งเนาะไอ้สิ่งไอ้การที่เขาเคยเจอความสัมพันธ์ที่มันมีการมันมีการไม่ซื่อสัตย์มาเนี่ยมันก็เป็นบทเรียนสอนใจเหมือนกันค่ะที่ทำให้เขาแบบอยากจะมีความรักดีๆเนี่ยกับคุณ นะคะเคสที่ที่อยู่ด้วยกันถ้าเคสที่ห่างกันเนาะ เขาอาจจะแบบว่าเคยเป๋หรือไม่รู้อาจจะเป็นคุณก็ได้ค่ะเป๋ไปกับสิ่งเร้าจนแบบ มันมีความไม่ซื่อสัตย์ในความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้น นะคะจนบางทีอาจจะทำให้เขารู้สึกละอายที่ครั้งหนึ่ง เขาเคยอ่อน ไหวหรือวูบไหวไปกับบางสิ่ง จน ไม่ซื่อสัตย์กับคุณแต่เขาน่าจะคิดถึงคุณ ถ้าเคสที่ไม่ได้มีเรื่องของการไม่ซื่อสัตย์ต่อกันในความสัมพันธ์มองว่าเขายังมีใจให้กับคุณเยอะ ยังมีความยึดมั่นถือมั่นยังมีแบบว่า ยังเหมือนแบบ จะบอกว่ายังคงแบบมั่นคงทางใจกับคุณแล้วก็มันมีการคิดถึงโมเมนต์ที่แบบดีต่อใจนะคะด้วยนะนะคะ อยากจะหยิบยื่นอยากจะให้เกียรติคุณก่อนหน้านี้ต้องบอกก่อนว่าบางเคสก็มีการไม่ให้เกียรติกันในเรื่องของความรู้สึกด้วยค่ะไม่รู้ใครไม่รู้พลังงานของใครนะคะอืม เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขา มากๆเลย นะคะถ้าตอนนี้ดีๆกันอยู่หรือถ้าไม่ดีกันอยู่ห่างกันไปเขาอาจจะเคยวิ่งไล่ตาม ความฝัน หรือวิ่งตามสิ่งที่ ยั่วเย้า ตามหาคนที่ใช่ สุดท้ายก็ ไม่เจอใครก็ ยังคงเป็นคุณที่เขารู้สึกว่าเนี่ยแหละใช่แต่ก็นั่นแหละค่ะไอ้เคสที่วิ่งตามสิ่งยั่วเย้าอะไรที่มันมากระทบจิตกระทบใจ เขาก็ไม่แน่ใจว่าเขายังคงเป็น the one คนที่ใช่สำหรับคุณหรือเปล่า เคสที่เคสที่ห่างกันไป การที่ได้มีคุณในชีวิตเป็นอะไรที่ดีต่อใจนะแล้วเขาอยากจะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันดียิ่งยิ่งขึ้นไปในแต่ละวันแต่ละวันตอนคุณเป็นอะไรที่มาฮีลใจเขานะคะ นะคะเออเขารู้สึกโชคดีจังที่มีคุณน่ะ ถ้าเคสที่ห่างกันล่ะ ถ้าเคสที่ห่างกันมีเรื่องที่ต้องกลับไปฮีลใจกันเนี่ย มันเหมือนเวลามันช่วยแบบว่า คือมันอาจจะมีการเจ็บทั้งคู่เนาะ อาจจะมีการรักษาตัวทั้งคู่รักษาใจทั้งคู่ตอนนี้มันเหมือนเวลากำลังค่อยๆเยียวยาใจเขาแล้วก็ในขณะเดียวกัน เขาก็อยากรู้เหมือนกันว่าตอนเนี้ย นะคะ คุณแบบคุณรู้สึกรู้สึกดีขึ้นหรือยังนะคะคุณอาจจะถนอมตัวเองอยู่นะคุณอาจจะฮีลใจตัวเองอยู่นะคะแล้วมันมีการที่อยากจะกลับมาฮีล นะคะดีกันหรือเยียวยากันในความสัมพันธ์ด้วยหลังจากที่ต่างฝ่ายต่างไป ดูแลจิตใจของตัวเอง การได้มีคุณในชีวิตเขารู้สึกเหมือนแบบ เป็นปาฏิหาริย์ราวกับเวทมนต์เหมือนกันนะ เป็นสิ่งดีอะค่ะในชีวิตนะคะ หรือถ้าห่างกันไปแล้วเขาอาจจะมีการหวังว่ามันจะมีปาฏิหาริย์อะไรไหมนะ ที่จะกลับมาทำให้เรื่องของเราอะ ดีขึ้นอีกครั้ง ถ้าอยู่กันดีๆแล้วเนี่ย <laughs> อยู่กันดีๆแล้วเนี่ยนะ เขาไม่อยากจะปล่อยคุณไปไหนเลยค่ะนะคะ อีกในหนึ่ง เนาะ บางคุณอาจจะไม่ได้ผูกติดอะไรเขามากมายคุณให้อิสระกับเขาเหมือนกันและเขาก็รู้สึกว่ามัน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 เบาตัวมันสบายนะคะการให้อิสระซึ่งกันและกันแล้วกลับมาเจอกันตรงกลางแล้วมันมีช่วงเวลาแบ่งปันอะไรดีๆร่วมกัน นะคะไม่หนักไป นะคะ แต่ก็ไม่เบาเกินไปเช่นกัน ถ้าเคสที่ห่างกันเนี่ยเขายังปล่อยคุณออกจากหัวจากใจไม่ได้หรอก แต่ตอนนี้ดูเหมือน คุณอาจจะดูเป็นอิสระไปจากเขาเนาะจนบางทีในความอิสระตรงนี้ที่คุณไปจากเขาเนี่ย อิสระเกินไปหรือหรือไปมีใครในใจแล้วไหมอ่ะ ใช่เขารู้ว่าเขาเป็นคนผิดเคสที่มีเรื่องไม่เข้าใจกัน อยากจะได้โอกาสมาแก้ไขหรืออีกในหนึ่ง คุณที่อยู่ในความสัมพันธ์กันอยู่อะค่ะอาจจะเคยเจอคนที่ไม่ใช่มาก่อน คุณเจอคนที่ไม่ใช่เขาเจอคนที่ไม่ใช่ แต่ความสัมพันธ์ที่มาอยู่ด้วยกันณปัจจุบันเนี้ยอยากจะทำให้มันดีไม่อยากจะเป็นเหมือนอดีตที่ต่างฝ่าย นะคะเคยเจอมา เพราะเขาเห็นคุณค่าคุณแล้วก็คุณทำให้เขารู้สึกว่าได้รับการมีคุณค่าอีกครั้ง ในเคสที่ห่างกัน ครั้งหนึ่งมันมีการถูกปฏิบัติอย่างไม่ให้ค่าเท่าเทียมกัน เขาอาจจะให้ค่าคุณมากแต่คุณไม่ให้ค่าเขาหรือคุณให้ค่าเขามากแล้วเขาไม่ให้ค่าคุณตอนนี้เขารู้สึกว่า วันที่ห่างกันเนี่ยเหมือนมาเห็นค่า บางเคสก็ดูเหมือนมาเห็นค่าว่าสายไปด้วยนะนะคะ อยากรู้จากคุณ แต่ไม่อยากถาม เป็นยังไงบ้าง เขาคุณกับเขาอะบางคนเนาะอาจจะคบหากันจริงจังแล้วแหละนะคะหรือ อาจจะเป็นในรูปแบบของเคยก็ได้ค่ะสำหรับเคสที่ห่างกันไป ถ้าเป็นเคสที่เคย นะคะ คบหากันจริงจังหรือเคย plan อะไรสักอย่างด้วยกันเนี่ย สิ่งที่เขาอยากรู้จากคุณแต่ไม่อยากถามคือเธอยังอยากจะอยู่กับฉันไหม ยังอยากจะเป็นครอบครัวฉันกับฉันหรือเปล่า หรือถ้าดีๆกันอยู่เนี่ยนะคะ ก็นี่แหละ เราจะอยู่ด้วยกันไหมอยากอยู่ด้วยกันไหมอยากสร้างครอบครัวด้วยกันไหม และ บางเคสถ้าคุณหรือเขาอะค่ะ อาจจะเคยมีครอบครัวมาก่อนเนาะมีพันธะมาก่อนเขาอาจจะ อยากรู้เหมือนกันว่าคุณจะรับ เขาได้ไหม นะคะที่เขาอาจจะเคยผ่าน การมีความสัมพันธ์มาแล้วหรือมีครอบครัวมาแล้วหรือมีตำหรือ อะไรล่ะหรือมีอดีตมานะคะอืม แล้วก็อาจจะเป็นบางเคสกรณีนี้ได้เหมือนกัน อยากไปเจอบ้านเธอจังขอไปเจอบ้านเจอครอบครัวเธอได้ไหมด้วยเช่นกันนะคะ สิ่งที่เขาอยากรู้จากคุณแต่ไม่อยากถามเนาะ เคสที่ห่างกันอาจจะเคย มีข้อผิดพลาดในความสัมพันธ์ มองว่าความผิดพลาดนั้นนะหรือเรื่องราวเก่าๆมันยังคงสะท้อนหรือหลอนใจเขาอยู่ แล้วที่เขาอยากจะรู้แต่ไม่อยากถาม ลืมเรื่องราวเก่าๆไปได้ไหม อย่าจำมันเลยได้ไหม ถ้าเกิดว่าเขาเคยทำอะไรไว้ไม่น่ารักเนาะ เขาไม่อยากให้คุณจำภาพมีภาพจำที่ ร้ายๆเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ผ่านมานะคะ เออ เหมือนแบบว่า อย่าไปจำมันเลยได้ไหม หรืออภัยให้กับสิ่งเหล่านั้นจะได้ไหม เนาะ อีกในหนึ่ง ถ้าอยู่กันดีในความสัมพันธ์อยู่อะค่ะ สิ่งที่เขาอยากรู้จากคุณแต่ไม่อยากถามก็คือ เวลา เวลาที่ไม่มีฉันอยู่อะ เวลาที่ไม่มีเขาอยู่อะ คุณนึกถึงเขาไหมอะ เออ นะคะ หรือแม้กระทั่งตัวเขาอาจจะเคยมีความผิดพลาดเหมือนกัน ที่อาจจะระหว่างทางของความสัมพันธ์เนาะ เออ ก็น่าจะคล้ายๆเมื่อกี้ค่ะ ลืมมันไปได้ไหม อย่าไปจำมันเลยจะได้ไหม นะคะ รู้แล้วว่าเคยไม่น่ารัก รู้แล้วว่าผิดไป แล้วทุกวันนี้มันก็หลอนใจอยู่นะคะ อืม สิ่งที่เขาอยากรู้จากคุณแต่ไม่อยากถามก็คือว่า ถ้าเคสที่ตอนนี้ เอ่อ คุณไม่อะไรกับเขา ในเคสที่เขาอาจจะเคยไม่น่ารักกับคุณ แล้วคุณก็นิ่งไปเพื่อเหมือน จนดูเหมือนว่าคุณกำลังเอาคืนเขา จริงๆคุณอาจจะไม่ได้เอาคืนก็ได้ค่ะ นะคะ สิ่งที่เขาอยากรู้จากคุณแต่ไม่อยากถามก็คือเขาอาจจะแบบว่า อย่าทำอย่างนี้เลย อย่าเอาคืนกันอย่างนี้เลยได้ไหม กับการที่เธอน่ะไม่สนใจฉันหรือเฉยชา มัน มันคงอาจจะคงรู้สึก เขาคงรู้สึกว่ามัน มัน มันก็สะเทือนนะคะ เหมือนโดนคุณเอาคืน เนาะ หรือถ้าแบบว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยอะค่ะ ก็ประมาณว่า คุณอาจจะชอบแกล้งเขาหรือเปล่า บางทีก็ล้อเล่นกับหัวใจเขาเนี่ย อย่าแกล้งกันอย่างนี้ได้ไหมอะ เออ บางทีอาจจะแค่แบบ บางครั้งเขามีอะไรไม่น่ารักแล้วคุณเหมือนเอาคืนอะ เขาอาจจะบางทีเขาอาจจะหวั่นไหวมากกว่าที่คุณคิดก็ได้นะ โดนคุณเอาคืนหรือคุณแกล้งบ่อยๆมันก็จึกนะ เออ สะเทือนในใจ ตัวเองอาจจะทำได้เนาะ แต่คนอื่นทำไม่ได้อะไรเงี้ยสิ่งที่เขาอยากรู้จากคุณแต่ไม่อยากถามก็คือ ในใจของคุณนะคะ ยังคงเป็นเขาอยู่หรือเปล่า เขาอยากรู้ว่าเขายังคงเป็นคนสำคัญของคุณไหมนะคะ ในใจของคุณน่ะ เออ นะคะ ข้างในนั้นน่ะ มันมีเขาอยู่หรือเปล่านะคะ ไม่ว่าจะเคสอยู่ด้วยกันหรือเคสที่ห่างเหินกันไปนะ แล้วก็สิ่งที่เขาอยากรู้จากคุณแต่ไม่อยากถามก็คือว่า เอ่อเขาอยากจะจะถามว่าถ้าเกิดว่าระหว่างทางเรื่องของเราเนี่ยมันมีปัญหาหรืออุปสรรคเข้ามาเนี่ยเธอพร้อมที่จะฝ่าฟันไปกับฉันไหม เออ ที่ไม่อยากถามอาจจะกลัวว่าคุณจะแบบไม่อยากไปกับเขาหรือปฏิเสธ แล้วคงจะรับแบบ คงจะรู้สึกว่า อาจจะแบบเขาอาจจะรับไม่ได้ที่แบบว่าคุณไม่ได้ พร้อมที่จะมุ่งมั่นฝ่าฟันแบบเขานะคะก็ได้หรืออีกในหนึ่งสิ่งที่เขาอยากรู้จากคุณแต่ไม่อยากถามก็คือว่า ในเคสที่ห่างกัน ถ้าเขายอมเอาชนะใจตัวเองแล้วบากบั่นบากหน้าเข้ามาหาคุณเนี่ย คุณจะขับไล่สายส่งเขาไปหรือเปล่าเพราะช่วงนี้คุณดูแข็งแรงขึ้นด้วยบางเคสบางกรณีที่เกิดอาจจะเคยหันหลังให้กันมานะคะสิ่งที่เขาอยากรู้จากคุณแต่ไม่อยากถามก็คือว่า ถ้าวันหนึ่งฉันไม่เหมือนเดิมเนี่ยเธอจะยังอยู่กับฉันไหมในเคสที่ดีๆอยู่ด้วยกันละ หรืออีกในหนึ่งจะให้โอกาสฉันแก้ไข เรื่องราวอีกครั้งได้ไหมเพื่อปรับเปลี่ยนให้เหตุการณ์เป็นไปทิศทางที่ดีขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะเออบางเคสที่พังทลายนะคะอยากจะกู้นะคะความสัมพันธ์ขึ้นมาใหม่ก็อยากจะถามแต่ก็ไม่อยากไม่กล้าหรือกลัวคำตอบก็ได้ค่ะ สิ่งที่เขาอยากรู้จากคุณแต่ไม่อยากถาม อย่าไปดูดีต่อหน้าใครได้ไหม อย่าไปสวยต่อหน้าใครได้ไหมอย่าไปหล่อให้ใครเห็นได้ป่ะแล้วก็ไม่ต้องไปโพสอะไรที่มันดูแบบ ดูดีขนาดนั้นได้ป่ะ จะอยากจะถามว่าทำเพื่ออะไรอ่ะเออไม่ถูกใจเลยอ่ะ อาจจะมีการห่วงมั้งคะคือเขาอยากจะให้คุณน่ะปรากฏ กายต่อหน้าเขาคนเดียวหรือเปล่า รูปต่างๆที่ดูดีของคุณน่ะเออนะคะสิ่งที่เขาอยากรู้จักคุณแต่ไม่อยากถามก็คือให้ฉันไปหาเธอได้ปะเอออยากไปหาจะรับฉันไหมอ่ะ หรือนะคะเคสที่ว่าอยู่ไกลกันหรือเธอยังอยากเดินทางไปในความสัมพันธ์กับฉันไหมนะคะเราจะเออหรืออยากไปเที่ยวด้วยกันไหมก็ได้อันนี้อาจจะเคสที่อยู่ในความสัมพันธ์หรืออีกในหนึ่งก็คืออยากรู้จักคุณแต่ไม่อยากถามก็คือ ตอนเนี้ยเธอยังมีฉันอยู่ป่ะหรือใจเธอไปที่อื่นแล้วอ่านะคะเคสที่กลัวว่าใจของคุณอยากไปที่อื่น สิ่งที่เขาอยากรู้จักคุณแต่ไม่อยากถามก็คือจะลืมได้ไหมอะที่ฉันเคยทำให้เธอเสียใจอะ เออ นะคะเคสที่อาจจะยังอยู่หรือห่างก็ได้ค่ะยังอยู่ก็อาจจะมีเรื่องง้องแงงไม่เข้าใจกันเนาะ อีกในหนึ่งไม่รู้ใครในนี้มีรอยสัก คุณหรือเขาถ้าคุณมีรอยสักมารอยสักเนี้ย ให้ฉันดูคนเดียวหรือเปล่า ไม่ต้องไปให้ใครดูได้ไหม บางคนอาจจะสักแบบอืมในที่ที่แบบว่าส่วนตัวส่วนตัวอย่าให้ใครเห็นได้ปะ นะคะเออ สิ่งที่เขาอยากรู้จากคุณแต่ไม่อยากถามก็คือว่า ช่วงนี้ยุ่งเหรอ ไม่สนใจฉันเลย บางคนคุณอาจจะยุ่งจริงนะคะ เคสที่ยังอยู่ในความสัมพันธ์เนาะ หรือเคสที่ห่าง ปกติคุณอาจจะทักทายเขาไง แต่คุณไม่ได้อะไรแล้ว เพราะว่าเขาอาจจะอิกนอคุณ เขาอาจจะแบบว่ารู้สึกน้อยๆที่คุณไม่ได้แบบใส่ใจเขาเหมือนแต่ก่อน ยุ่งหรือไง ทำไมไม่เหมือนเดิมนะคะ อืม บางคนก็อยากจะถามว่าจะให้โอกาสนะคะ กลับมาเคลียร์เรื่องราวที่มันเคยสะดุดมาได้ไหมเนาะ สิ่งที่เขาอยากรู้จากคุณแต่ไม่อยากถามก็คือ ช่วงเนี้ยเธอดูแบบมีความสุขดูสดชื่น สดใสมีดูมีด้านละมุนดูดูหวานขึ้นดูดีขึ้นน่ะ มีความรักใหม่หรือเปล่าเนี่ย หรือมีอะไรดีๆไม่บอกกัน <laughs> มันอาจจะเป็นแบบว่าคุณดูดีผิดหูผิดตาค่ะ ก็รู้สึกเอ๊ะ แต่หงิดแต่หงิดนะคะ แล้วก็สิ่งที่เขาอยากรู้จากคุณแต่ไม่อยากถามก็คือว่า งานยุ่งเหรอ ไม่มีเวลาให้เลย คุณอาจจะเคยใส่ใจเขาไง ช่วงนี้คุณโฟกัสเรื่องของตัวเองมั้งคะ จนเขาแบบว่าการโฟกัสน้อยขนาดเนี้ย คือยุ่งจริงหรือไปสนใจสิ่งอื่นแล้วหรือเปล่าที่ไม่ไม่ใช่เขานะคะ อ่ะแล้วมาดูสิคะว่าเขามีอะไรที่อยากจะบอกคุณบ้างนะคะ คนที่เขาแบบมีบางสิ่งที่อยากรู้จากคุณเนี่ย แต่ไม่อยากถามเนี่ย มาดูซิ If it's meant to be, it will be. Baby, just let it be. เขาบอกว่าที่รัก ถ้ามันจะใช่ ถึงเวลามันก็จะใช่เอง บางทีอะค่ะ เขาอาจจะแบบว่าอยากให้คุณนะรอเขาหน่อยนะคะ อย่าเพิ่งใจร้อน แต่รอก็ไม่ใช่รอแบบ เป็นปีอัพนะ <laughs> ตะบี้ตะบันรอ รอเราได้อะไรมันก็ไม่ใช่เนาะ I wanna see you with my fully smile เขาบอกว่าเขาอยากจะเจอคุณพร้อมกับรอยยิ้มที่เขาสามารถยิ้มให้คุณได้อย่างเต็มที่นะคะ คือเขาไม่อยากจะเอาหน้าตุมๆ บูดๆของเขาเนี่ยค่ะ ไปเป็นภาระทางอารมณ์ให้กับคุณนะคะ อยากจะไปในในมาดที่ตัวเองดูดีดูหล่อดูมีความสุขดูสวยอะไรเงี้ยค่ะนะคะ อืม A burning flame rises up inside every time I think of you เขาบอกว่าราวกับมันมันเหมือนมีแบบมีไฟรุ่มร้อนนะคะ เวลาที่ทุกครั้งที่คิดถึงคุณ ร้อนรุ่มด้วยความอยากความปรารถนาที่จะมีที่จะใกล้คุณหรือเปล่า Ooh, wanna kiss so much อยากมาก มาก ๆ เลย อาจจะอยากเจอหน้าก็ได้ค่ะ อยากเจอหน้า อยากเห็นหน้า เห็นรอยยิ้ม พูดคุยกันดีๆ นะคะ คิสยาวมาก <laughs> งวบเลยเหรอ <laughs> You're so cute ช่วงนี้คุณน่ารักจัง น่ารักเกินไปปะ เออ นะคะ แล้วยังไง I love you and care for you more than you know เขาบอกว่าเขารักและใส่ใจคุณมากกว่าที่คุณรู้ จริงเปล่าไม่รู้ อาจจะแบบว่าบางคนชีวิตอาจจะลำบากอยู่ มีเรื่องยุ่งยาก ยังไม่ได้อยากให้คุณเข้ามานะคะ เพราะว่าเขาไม่อยากให้คุณมาต้องมารับผิดชอบอะไรในสิ่งที่เขาเผชิญอยู่ เช่นเขาอาจจะมีงานหรือมีภาระเรื่องหนี้สิน ที่เนี่ยบางคนก็อาจจะมีเรื่องของการผลักไสที่ไม่อยากเพื่อเป็นการปกป้องคุณ อาจจะแคร์คุณมากกว่าที่คุณรู้นะคะ แต่บางเคสก็อาจจะไม่ใช่นะ <laughs> ก็ดูค่ะ เคส by เคสนะคะอืมบางคนอาจจะพูดดีแต่ปาก แต่การกระทำสวนทางก็มี I'll see you in my dreams นะคะ จะไปเจอในความฝัน เจออะไรในฝันก็มาเจอกันในชีวิตจริงเซนะคะ เพื่อจำไม่ได้หรอกเจอในฝัน ตื่นมาก็ลืมละ มุริชินาอิเดเนะ อันนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะ อย่าหักโหมมากเกินไปนะ ช่วงนี้คุณทำงานหนักปะ เหมือนเขากลัวคุณแบบ รู้สึกว่าเหมือนคุณทำงานหนักเกินไปแล้วอะพักผ่อนไม่พอหรือเปล่าอย่าหักโหมเกิน หรือคุณนั่นแหละค่ะ เคยเป็นกำลังใจอะไรดีๆให้กับเขา และเขาก็คิดถึงหรือนึกถึงถึงสิ่งดีๆเนาะที่คุณคอยแบบ cheer up support เป็นแรงใจให้ อู้ When I'm with you I don't wanna have โอเค เขาบอกว่าเมื่อฉันอยู่กับเธอเนี่ย ฉันอยากจะอยู่ในโหมดที่แบบ ประหยัดเสื้อผ้าจังเลยอะร้อนเหรอ คืออะไร I can't hurt you because I love you เขาว่าเกลียดคุณไม่ได้หรอก คุณอาจจะมีด้านน่ารักบ้างไม่น่ารักบ้าง แต่ไม่เคยทำให้เกลียดได้สักที ก็เพราะมันมีใจให้ไง เออ I wanna have a family with you one day, one day วันไหนล่ะ เขาอยากจะสร้างครอบครัว หรือจริงๆอ่ะเขาจริงจังกับความสัมพันธ์มากกว่าที่คุณรู้นะ อืม I don't care what others might say about us. I'm sure our day will come at the divine time. เขาบอกเขาไม่ได้แคร์ป้าข้างบ้านหรอกค่ะ ว่าจะพูดถึงเรื่องของเราว่าอย่างไร เขาเชื่อว่าเมื่อถึงเวลาที่มันจะใช่ มันก็จะใช่เนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการเข้ามารับชมแล้วก็รับฟังนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักมาได้นะคะที่ ตามช่องทางที่ขึ้นไว้ให้นี้นะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ